สวัสดีครับผมโจอี้สี่สิบห้าครับ
สวัสดีครับผมแทนนี่สี่สิบห้าครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับแทน
วันนี้เรามีภารกิจมาสัมภาษณ์พี่มห้ามหกสายวิทย์คณิตครับ
พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยครับ
นี่พี่บูมห้าทับสาม
วันนี้นะจะมีคำถามนะคะ การเตรียมตัวและวิธีการปรับตัวในการเรียนทำยังไงคะ
ตอนที่อยู่ม สี่ ก็คือพี่ตั้งใจเรียนในห้องครับทำให้จำได้พอขึ้นม ห้า มาก็ไม่ต้องปรับตัวมากครับแต่ว่าก็ต้องเรียนเนื้อหาม ห้า ให้ทัน
สองนะคะ ช่วงเวลาที่พี่มห้าประทับใจค่ะ
ช่วงเวลาที่ประทับใจก็จะเป็นช่วงคริสต์มาสนะครับก็คือเพื่อนในห้องแล้วก็คุณครูก็จะมาอยู่ด้วยกันในห้องแล้วก็กินเลี้ยงสังสรรค์กันครับ
สิ่งที่พี่อยากกลับไปแก้ไขตอนม สี่ มีอะไรบ้างคะ
สิ่งที่อยากกลับไปแก้ไขเลยนะครับก็คือการที่พี่จะอ่านหนังสือให้มากๆตั้งใจสอบพี่จะได้สอบให้ติดครับ
ทำอย่างไรจึงจะเรียนใช้ชีวิตมปลายได้อย่างมีความสุขคะ
แค่ทำปัจจุบันให้ดีแล้วก็มีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆเช่นบางทีเราทำข้อสอบถูกหนึ่งข้อแค่นี้เราก็มีความสุขได้แล้วครับ
เวลาที่พี่สอบไม่ผ่านพี่มีวิธีการแก้ไขยังไงคะ
เวลาสอบไม่ผ่านนะครับก็คือพี่ก็จะไปถามเพื่อนว่าวิธีแบบนี้มันทำแบบไหนแล้วก็ข้อแบบนี้เราควรทำยังไงแล้วก็กลับมาฝึกฝนเพื่อที่เราจะทำข้อสอบครั้งต่อไปให้ดีขึ้นครับ
กว่าจะขึ้นม ห้า ได้เหนื่อยไหมคะ
ก็ไม่เหนื่อยมากครับแต่ว่าก็เหนื่อยครับ
เวลาเครียดทำยังไงคะวิธีการแก้ความเครียด
เวลาเครียดนะครับพี่ก็จะมีวิธีการแก้เครียดก็คือพี่ก็จะเล่นเกมบ้างเป็นบางเวลาแล้วก็ดูซีรีส์ที่ตัวเองชอบครับ
นี่พี่จ่ายหกทับสอง
การเตรียมตัวและวิธีการปรับตัวในการเรียนพี่มีวิธียังไงคะ
จัดเวลาค่ะว่าแบบเราจะทำการบ้านตอนไหนอ่านหนังสือตอนไหนแล้วก็เลือกทำวิชาที่ถนัดก่อนค่ะเพราะว่าเราจะได้ไม่เครียดไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่กดดันเกินไป
เอ่อช่วงเวลาที่พี่ประทับใจคือช่วงเวลาไหนคะ
ช่วงกีฬาสีค่ะที่ได้อยู่กับเพื่อนได้มีเวลาด้วยกันเพราะว่าเป็นปีสุดท้ายแล้วก็แบบอยู่กับเพื่อนมีความสุขดีค่ะไม่เครียดเท่าไหร่
เรื่องที่อยากกลับไปแก้ไขมีเรื่องอะไรบ้างคะ
การทำกิจกรรมค่ะเพราะว่าช่วงนี้พี่ไม่ค่อยมีผลงานใส่ port เลยถ้าเป็นไปได้อยากกลับไปทำผลงานเยอะๆเพื่อเอามาใส่ port อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่เครียดมาก
อ่าทำอย่างไรจึงจะเรียนและใช้ชีวิตมปลายให้มีความสุขคะ
ก็ไม่กดดันค่ะ อ่านแบบอ่านเรื่อยๆ ไม่ต้องแบบมาอัดอาทิตย์เดียวอะไรประมาณนี้ค่ะ พยายามอ่านเก็บเรื่อย
คำแนะนำที่พี่อยากจะแนะนำบอกน้องๆอ่ะมีอะไรบ้างคะ
ๆก็พยายามทำกิจกรรมเยอะๆค่ะ เพื่อเก็บผลงานเอาไว้ได้
ทำยังไงให้มีไฟในการอ่านหนังสือคะ
ก็ที่พี่บอกเลยทำแบบอ่านวิชาที่เราชอบก่อน เพื่อที่แบบเราจะได้รู้สึกว่ามันง่ายไม่ยากเกินไปค่ะถ้า
รู้ตัวเองตอนไหนคะว่าจะเข้ามหาลัยอะไร คณะอะไร อาชีพอะไรคะ
ที่เพิ่งจะรู้ไม่นานเพราะว่าเลื่อน TikTok แล้วไปเจออะไรประมาณนี้ แล้วก็รู้สึกว่าถูกใจก็เลยแบบไปดู แล้วก็พยายามอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ ก็ไปดูว่ามันน่าจะเหมาะกับเรา
อาจจะขึ้นม ห้าได้เหนื่อยไหมคะ
ก็ ไม่เหนื่อยมากครับ แต่ว่าก็เหนื่อยครับ